Five, four, three, two, one.
พับดอกบัวจากกระดาษ วัสดุอุปกรณ์ กรรไกร ฟอลาเทป ก้านสีเขียวสำเร็จรูป กลีบใบไม้ ปืนกาว กระดาษ วิธีทำ หนึ่ง ใช้กระดาษหนึ่งแผ่น พับให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง ส่วนที่เหลือให้ตัดทิ้ง สาม จากสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบเข้ามาเป็นสามเหลี่ยม สี่ พับสามเหลี่ยมให้มีไส้กลาง ห้า พับเสร็จทั้งสองด้านต้องมีไส้กลางทั้งสองด้าน หก จากนั้นพับทบขึ้นอีกทั้งสองด้าน เจ็ด จับด้านซ้ายขวาพลิกเข้าหากัน แปด พับเข้ามารอยตรงกลางทั้งสองด้าน เก้า เพื่อให้สองด้านสามารถสอดเข้าได้ด้วยกัน สิบ เป่าลมที่รูจะเป็นไปตามรูป สิบเอ็ด หยิบสี่มุมออกมาเป็นกลีบดอก สิบสอง นำกาวร้อนมาบีบ สิบสาม นำก้านลวดสีเขียวสำเร็จรูปมาเสียบติด สิบสี่ นำฟอลาเทปมาพันก้าน สิบห้า แล้วนำใบมาใส่ สิบหก เป็นอันเสร็จและทำตามจำนวนที่เราต้องการ สิบเจ็ด นำมาจัดตกแต่งในแจกันให้สวยงาม